มื้อนี้รวบรัดตัดตอนเลย มาฮอดเทิงภูล่ะ หาผักหวาน หาดอกกระเจียว แล้วก็หาเห็ดเผาะคือเก่าเนาะ ได้อย่างเก่าเนาะ
เจอผักหวานพุ่มบักใหญ่
พอแล้วครับผักหวาน จัดเต็ม
อ๋อ พี่น้อง
ของแท้เลย
มาเบิ่งผักหวานนำสาวมุ้ยเลยจ้า
โอ้
นี่ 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 โย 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 เอาตัวนี้ก่อน
เอาผักหวานนี่แหละมื้อนี้
กำลังสิแก่หนีปะ
น่าสิพุ่มสองพุ่มนี่แล้วก็อีกต้นหนึ่งนั่นน่าสิได้หลายอยู่แล้วเนาะ
โล
เอาให้หมดเลยนะ
กิโล บุ้งกำลังเลาะกินอยู่
อ๋อ คือเก่า เห็นอย่างเก่าคือเก่าเนาะ
แม่น
มาหาเห็ด มาหา บ่เห็นเห็ดเก่าดอกกระเจียว
ขึ้นชื่อว่ามาหาของป่าพี่น้องเอ้ย ได้หยังก็เอาหมด
บ่เห็นดอกกระเจียว เห็นผักหวานก็เอาผักหวานตั๊ว
บ่ได้มาให้เสียเที่ยวเด้ เห็นหยังเอาหมด
แต่มื้อนี้อันมีแววเลยว่าสิได้แต่ผักหวานนี่เนาะ
แม่น
คือหาว่าคุอย่างแล้วมันบ่มี
โอ้ย เสียดายเนาะ มันกำลังสิแก่พี่น้องมื้อนี้ เอาคือเก่า พ้อแล้วต้องเอา บ่เอาเดี๋ยวเขาสิน้อยใจ อื้อหือ งามแฮงพี่น้องเอ้ย ลวดเอาเลย พี่ ป้าหอมคัก ปานว่าแกงอยู่นี่เด้อเดี๋ยวนี้ หอมหอม
งามเนาะ เป็นเด็ดซอย เฉพาะต้นนี้ก็เหลือเฟือเลยพี่น้อง
งามแฮง งามแฮงจนสิบ่ฮู้แนวเอา หูดเอาเลย
เอาแต่นี้แล้วมื้อนี้
ทุกคนบ่ย่างเขามาเจาะเบิ่งเลยเนาะ เพิ่นทำมาแต่สองมื้อเลย เขาบ่งาม แต่มันกำลังเป็นหน่อ
เต็มมาใหญ่ อีกหนึ่งต้นเต็มเลย
อ๋อ พี่น้อง เก็บใส่สามมือนะจ้า
จังเป็นจังบัดนี้ โอ้ย ผีลุกผีลำ
อื้อหือ หอมเด้
จะบ่ได้หักง่ายซะบ่ บ่หักแล้วเนาะ
บ่หักหรอก
เล็มมานี่นะ โอ้
ต้นมันสิตาย ปีหน้าสิบ่ได้มาเก็บเด้ อื้อหือ อยู่ใต้นี่ก็งามแท้
เอาไปซะก่อน <laughs> อาจสิเก็บบ่งามปานใดดอก แต่ว่ามันหลายโพด เก็บบ่ถึกล่ะ แม่นหมดเลย ใส่ โอ้ย อวบคัก รวบเลยพี่น้อง โอ้
งามคักเลย
เอ้า
บ่มีผู้ใดมาพ้อเนาะ ไม่มีใครมาพ้อ เป็นเราที่มาพ้อ นี่งามแท้นี่ นี่เขาจะเอิ้นผักหวานป่าเด้อพี่น้อง เก็บอยู่บ้านนะเขาเอิ้นผักหวานบ้าน เก็บอยู่ป่าแต่เขาเอิ้นผักหวานป่า
เอ้า
อื้อหือ เบิ่ง พี่น้อง บ้า มีแต่ยอดแบบจังๆ เลยว่ะ
ไล่ขึ้นเลย ไล่ขึ้นเรื่อยๆ สิโน้มให้ งามคักพี่น้องเอ้ย
อื้อหือ จะกัดอวบๆ โอ้ ตัวนี้ หักเลยพี่น้อง นี่จ้า
ดึงไว้บ่นี่
โพดโพ
มือหนึ่งดึงไว้เด้อ ฮะ เสียวซอยให้มันหมดเร็วๆ นี่
โพดโพ ผักหวานงามแฮง
ก่อนอื่นเราใส่ถุงก่อน
นี่สาวมุ้ยเต็มกำเลยพี่น้อง
เอานี่
นี่ นี่ นี่
เอา อีกต้นหนึ่ง
อีกต้นหนึ่งพี่น้อง
พอดีแบตยังเหลืออยู่ สู้ตาย
กำลังสิย่างกลับ
อันต้นข้างหน้าก็เหลืออีกต้นหนึ่งนะ ถ้าแบตเหลือก็ได้เบิ่ง แบตบ่เหลือก็บ่ได้เบิ่งแล้ว บ่ได้ อันนั้นมันบ่ได้เตรียมพร้อมมามื้อนี้ แบตหน่วยเดียว โอ้ย
งามเด้ นี่จะเป็นกำใหญ่
ฮะ พี่น้อง พ้ออีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็อลังการคือกันแหละ
งามแฮงพี่น้อง
โอ้ย เต็มหมดเลย เอ้า เบิ่งก่อนๆ
ป้า มีแต่ก้านใหญ่
มันถืกฝน เบิ่ง
ก้านใหญ่มาก
เอา บาดนี้ โอ้
เดี๋ยวจะเอาถึงตัว
เอาตัวนี้ก่อน
นี่ตัวนี้งามตัวนี้
ซอยเอา เอา
นี่ อุ้ย สวยเด้ พี่น้อง
มันกำลังแตกเนาะ
แม่น ตรงนี้นี่ เอาคุลงมาเลย
ว้า งามคักงามแน่ เออ ยอดมันน่ะไหม
สวยคักพี่น้อง
เบิ่งพี่น้องนี่ โพดโพโมกแตง เอาแล้วนะ ปล่อยไว้ก็แก่ทิ่มสิเนาะ มันบ่มีไผมาเอาแล้วล่ะ เบิ่ง โอ้ เอาซอยกัน
ผักหวานป่าของแท้
เอา
ตัวเทิงแล้วมันเอาบ่ได้
กิน ต่างเลยวะนี่ เอาให้หมด พวกนั้นหักง่าเลยถ้าเอาบ่ได้นะ เสียดายมัน มันถืกฝนบักอย่างงามเลยมะ ลาวอย่างเดียว เอา ยังเก็บทีหลังดอก
เนาะ ป้า แต่ละก้าน เอาเข้าหมดแล้วบ่
เดี๋ยวก็เลี้ยวอย่างงามใหญ่เหมือนกัน งามงาม
ก้านไหม อวบๆ เลย
ต้องไปซ่อมอีกเลย
มาซ่อมอยู่บ้าน เอ้า
ไป โอ้
กลับ
กลับมานี่ของแท้ ฮอดเฮือนฮอดซานแล้วก็เบิ่งผลงานของมื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้สาวมุ้ยหมานๆ ตั๊ว
ได้ 2 กิโล
เบ้ย
นี่เลยเด้อ
เออ
ถุงละกิโลเด้อจ้าพี่น้องเนี่ย อื้อหือ
งามคักงามแน่เนาะ เออ เต็มที่เลยมื้อนี้
แม่น
หลายคักเลย ให้มันเป็นแนวเดียวกันเด้อ มันเป็นลายเดียวกันเลย จกเอาเขา งามๆ เออ
สีทองอำลามนี่พี่น้อง ผักหวานมื้อนี้สาวมุ้ยได้ 2 กิโลเลยจ้า
โอ้ย
อันเนี้ย อันนี้
หลายคักหลายแน่มื้อนี้ เออ
กะละมังบ่แม่นน้อยเด้อนี่
งามๆ มื้อนี้มันๆ มื้อใหม่ว่ากันใหม่คือเก่าละ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ หมานคัก หมานจนเมื่อย <laughs> เอา งามๆ ครับ
จ้า